พอจะเอารถตู้ไปแปลงรถตู้ไปหยัง
รถตู้เป็นหยัง
ฮะ
ฮะ
รถตู้ไปหยัง
รถประตูเป็นหยัง มันเพเปล่า อู้ยพอจันขี่รถประตูเด็กหน่อยก็เฮ็ดเพ
เห็นรถตู้เพแล้ว
รถ รถดินไม่ใส่รถดินไปใส่
จะทิ้งปลาตายแล้ว
รถดินขายแล้ว
ประตูเอิ้นหยังนะ
ประตูเอิ้นหยังน่ะ
จับไก่ลูก
จัดถ้วยอยู่
จะตัวอยู่
จัดถ้วยอยู่พุ่นน่ะประตูแน่ อ้านี่ต้องเนี่ยประตูไม่ให้ยกลาย อยากย่องแน่ อยากย่องแน่ <laughs> มาเบิ่งสาวน้อยกระดึกกุ๊กกัวอยู่ป้าลุงเอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดจังเด้
เพิ่นเฮ็ดช่วยป้านี่ก็ได้
อืมหลังจากเสร็จสิ้นงานของสาวนางพี่น้องเอ้ยน้องนางเพิ่น
เฮ็ดหยังลูกเนื้อมาพี่ลูกมาเรียนมานี่
เมื่อวานนี้เนาะ เป็นเรียบร้อยแล้วก็ มาเบิ่งหลังบ้านเฮาแล้วบาด
มาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่
<laughs> โดยผู้สาวตาดำเพิ่นมาซอยป้า
อ่ะสบายดีก่อนสบายดีก่อนโดยสบายด
สบายดี
เด้อจ้อยป้า
จ้าสบายดีสวัสดีตอนแรงๆเด้อพี่น้องป้าลุงบัดสุขุสุคนเนาะ
โอ้ลงนี่ เก็บแต่เมื่อวานนี่ยังมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย เก็บเหนื่อยเหนื่อยแน่เนาะป้าจากโต๊ะจากตังเฮาคืนเพิ่นเบิดได้บ่
คืนแล้วเมื่อเช้านี่เพิ่นมาหาเก็บเอาแล้วโตตังเนาะ
ผู้ ไรเวียกคักอีดีพี่น้องเอ้ยมาซอยป้าเก็บจาน คือเก่งแท้ลูกหลานแม่
เดี๋ยว
อ้าโต
มาช่วยกันได้ลูกโอ้เก็บเก็บพอแล้วลูก
ตอบเก็บไว้เก็บไว้ตัวใดมันใหม่เนาะเพราะว่า
แม่นเฮาก็เอาไว้ใช้ส่วนหนึงเก็บไว้ส่วนหนึง
โดยเพราะว่าเฮาเอาอันตัวใหม่ออกมาใส่นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าว่ามีงานหน้าเฮาก็ไว้ใส่อีกเนาะ
ล้างไว้
มีงานหน้ากับงานน้องเชยแหล้วกินดองป้าลุงเอ้ยเอ้ยแต่ไหนแบบนี้
เออ
ว่า
แต่งงานแล้วเจอพอแล้ว
น้องเชยแต่งงานบ่ลูก แต่งงานสาวตาดำพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วลูก
เป็นตะตะกร้ากระบุงพี่น้องอันนี้ข่อยซื้อมาว่านี่สองอันสามอัน
เจ้าว่า
ข่อยเอาอันนึงเด้อไม่ใช่เสื้อผ้าจะเอาอันนึงเนาะ
ก่อนจะชื่อมาอยู่
แบ่งกันพี่น้องเอ้ยไม่ใช่เสื้อผ้าสาวตาดำเอ้ยแตกได้ด้วย
ยังไม่ได้คืนเพิ่น
แหน่
ไปใช้บัตรเดี๋ยวจะไปใช้
เอาไว้นี่ลูกเอาไว้นี่เอาไว้นี่เอาไว้นี่
ใช้ไปใช้นี่ไว้นี่ไว้เออเดี๋ยวป้าใช้
ช่วยปาเตอร์ยุ่งช่วยปาเตอร์ยุ่งพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วด้วยเออ
โอเค คือเก่งแท้อันนี้ หมอนี่อันอันนี้บ่เอามาแต่แค่ไม่ตุ้ยนะ
โดยยังไม่ได้ไปชงแล้ว
คอยจักแล้วคอยว่าแม่นหมอเล่าหั่นแหละเดี๋ยวคอยสิเมื่อหาหมอคอยอยู่เพื่อน ที่แรกนึกว่าหมอแม่งเชื่อพี่น้องเอ้ยเอาหมอไม่ตุ้ยมาบะ
แย่งกันโอ้หลานฉันเก่งแน่
หมอรัดแล้ว โอ้จอย
แย่งได้ยังไงนี่
งานแต่งไผดุงนี่เฮ็ดจานลายแท้ดิฮะ
ใครดุ
หน้ากะมุมมุมพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปดินขี้ดินมา
แต่งเออนางค่ะ
ใช่ไอ้นางน่ะเจ้าคือบ่เอิ้นมาเก็บจานให้นางน่ะ
นางมาเห็นยัง
ไอ้นางเนี่ยเพิ่นก็นอนอีกสองคืนบ่ปะ
อีกสองคืนจังครบพาขอนเพิ่น
อืมนอนอีกสองคืนครบพักวันเพิ่นก็
ก็นอนผ่านไปแล้วคืนหนึ่งพี่น้อง
เตรียมตัวเดินทางเข้าเมืองกรุงคือเก่าแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยฝากเลยเด้อฝากน้องสาวน้องเคยเด้อพี่น้องเอ้ย
หนาวคือเก่าแล้ว
มาอยู่นำบ่ทันได้พอหายคิดถึงคิดฮอดคิดถึงไปสั่งเนาะ
ไปอีกเลยสิ
ไปอีกแล้วหาเงินหาคำสร้างชีวิตครอบครัวต่อไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเพิ่นก็ อยู่นำกันมาได้ปีปลายแล้วปะ
ปีสองปีได้แหละ
ปีสองปีเนาะสองปีเนาะสองปี ก็ยังบ่ทันได้สร้างครอบครัวท่านได้มีไปสร้างดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางป้าเตอร์หรือว่าทางผู้ใหญ่ ฟังเฮาก็อยากให้เฮ็ดเวียกให้มันแล้วก่อนเนาะแล้วก็จังไปหาไปเก็บไปสร้างพร้อมกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ดึกอีกวันนี้เพิ่นมา
ไปดึกอีกวันนี้บ่ได้มาวันนี้
โดยเขาว่ามาเด้อเจ้าวันนี้ข่อยโยมมาอยู่เฮือนข่อยได้เพิ่นว่า
เออหาปาเตอร์ก็อยากเมื่ออยากเมื่อเฮือนใหม่แล้วได้อพี่น้องเอ้ยชวนเฮือนกกเฮือนเข้า
บอกเราเพิ่น อยู่เฮือนเด้อ
ก็สิให้เอื้อนางอยู่ต่อเนาะถ้าว่าเอื้อนางเรา อัน มีเฮือนมีซานต่อไปก็เป็นเฮือนมูลเฮือนมั่งนี่เด้อพี่น้องประตูอยู่กันได้เนาะ เป็นได้เซอเมื่อเช้านี่ประตู อันแจกมูลแจกมา <laughs> หรือว่า
ได้จ้ะ
ไม่เชื่อได้จังให้ได้จังให้ดุได้จังให้บอกว่าดุได้จังให้ใช้ได้จังให้ช้ำนี่ให้เดียวอันนี้อ้ายประตูให้ให้เดียวอันนี้อ่ะแม่ยามันล่มเลยมึงเอาลงให้มึง
ได้ให้ เอามาให้ป้ามา ประตูให้ให้เดียวบ่ลูกบ่
อืม ตู้ให้ให้เดียวแท้
เราจะต้องเชื่อเมื่อยวะ
โดยประตูก็ยังบ่ได้สรุปพี่น้องเลยอ่าเราเรา เราลงไปซี่
พี่แจงบอกกันสิเนาะ
บอกโดยซี่แจ้งแบบมันอยู่หม่องนั่นแดนมันอยู่หม่องนี่หั่นน่ะให้ลูกเต้าเพิ่นได้ครับได้ฮู้นำกันเนาะแต่วันนี้เฮาสิมาแบ่งว่าไผได้จุดนั่นจุดนี้ก็ก็ง่ายพี่น้องเพราะว่าเฮาได้ลงไปเบิ่งแล้วเนาะ โดยก็เลย ถ้ารอผลสรุปอีกอีกที่นึงพี่น้อง <laughs> ถึงสิได้ก็บ่มีไผเฮ็ดดอกน้องเสือน้องน้องเสือก็บ่มีรถไถนา
ยังบ่ได้ใช่ไหม
ปาเตอร์ก็บ่มี ส่วนรถไถนาที่เฮาไถปีกายนี่ก็เป็นของกรุงศรีพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นของส่วนกลาง โดยเฮาก็สิเป็นส่วนกลางคือเก่าหั่นแหละปีนี้ก็ได้
กันก็ ง่ายครับ
โดย ให้ลุงใจดินมากระดอกเบิดอะบ่ <laughs> พอดีว่ามีงานศพพี่น้องเอ้ยใกล้ๆเฮือนเนาะ อ่ามื้ออื่นผู้ใดเพิ่นไปเผาบ่ส่งสการ
เลย
อืม
นี่แหละ
โอ้ยเก็บขึ้นเก็บลงอยู่สาตรามค่อย
พอได้ลูก
ตกแล้วหาดุ
เดี๋ยวขึ้นชูงหลายมันสิตก
อืม
อันน้อยบัดเอาอยู่นุ่ม
ให้ป้าเก็บลงกระสอบป้าเก็บใส่กระสอบไปบ่
ปลาใส่กระสอบก่อน ใส่กระสอบไว้แล้วก็แยกไว้ตอนไหนเขาสิใส่เขาก็แยกไว้ต่างหาก
อื ม เป็นจังไดป้าโอ้จอยเป็นจังไดงานเมื่อวาน <laughs> พูดว่าดีบ่
เป็นจังได ทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้องเอ้ย
แต่ก็เข้าใจพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งม่วนดิทั้งม่วนทั้งเมื่อย
นี่ ร่วมกันเลย
จ้าเด้อ
แต่ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ
เจ้าของงานมันก็สิเมื่อยๆแน่เนาะถ้าว่าเฮาไปงานหมู่ก็สิแต่งตัวสวยๆไปซื่อๆพี่น้องเอ้ยคนที่เมื่อยก็เป็นเจ้าภาพนั่นแหละ
เออขอบคุณมาก
บ่ว่างานไผเนาะบ่ว่าถึกไผ
คือกัน
คือกันเบิ
ยามันเมื่อยก็ผ่านไปเด้เนาะ
ด อื้อนะ สาวไป เอ้ยป้าลุงบอกว่าข้าสาวไทยน้องไอติมมานี่นางเอกประจำช่องบ่ได้ค่อยออกกล้องเลยว่ะ แม่นบ่ซื่อบ่ได้ค่อยให้ออกกล้องตลอดได้พี่น้องเอ้ย
คือออกกล้องแท้
<laughs> ลืมบ่ได้นะนางเอกน้อยค่อยนี่ <laughs> อืมหนานะสันมุมเนาะให้แล้วซอยประตูแล้วไปอาบน้ำเด้อ อาบน้ำได้จากเมื่อเนาะใช่พระจันทร์เด้พระจันทร์ไปใส่
จะมาดับบ่
พระจันทร์ไปหยังดิน
พอจะเอารถตู้ไปแปลงรถตู้ไปหยัง
รถตู้เป็นหยัง
ฮะ
ฮะ
รถตู้ไปหยัง
รถประตูเป็นหยัง มันเพเปล่า อู้ยพอจันทร์ขี่รถประตูเด็กหน่อยเฮ็ดเพ
เห็นรถตู้เพ่แล้ว
รถ รถดินไม่ใส่รถดินไปใส่
จะทิ้งปลาสายแล้ว
รถดินขายแล้ว
ประตูเอิ้นหยังนะ
ประตูเอิ้นยังน่ะ
ไก่ลูก
จัดถ้วยอยู่
จะตัวอยู่
จัดถ้วยอยู่พุ่นน่ะป้าลุง ประตูเอิ้นเพิ่นได้ประตูเอิ้นเพิ่นอยู่ในพู จัดถ้วยอยู่พุ่นน่ะ
จะตัวเธอป้าเตอร์อยู่จ้ะ
คือจักความแท้นี่บ่ โอ้ยสาวน้อยฉลาดแท้พี่น้องอันนี้
ได้ป้าเมื่อยใช่ลูก
ย่องลูกตัวเองก็
ป้าเมื่อย
<laughs> ย่านป้าเมื่อยจับจัดถ้วยอยู่พุ่นน่ะตู้เนี่ย อ้านี่ตู้เนี่ยประตูมาให้ยกลาย อยากย่องนะ
โอ้ว้าตัวละย้อน
อยากย่องนะ <laughs> ประตูเลยบอกประตูดูรถเป็นยังรถเป็นยัง
ไม่เป็นยังบอกประตูนะ พอจานเฮ็ดรถประตูเพ่บ่
พอ
จะจูบเจ
อืมพอจันเฮ็ดรถประตูเพ
บุเย็นครับ
ที่ไหน
ที่ได้
<laughs> ขี้ลาย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอจันขี่รถประตูลาย น้องเชื่อว่า สิหัวสลอกใช่ป่ะว่าเป็น
ให้ขี่ได้นะลูก
ตู้เพ
ขอโทษขอโทษประตูได้ไหม
ขอโทษเราไม่ขี่รถอะไรล่ะ
ขอโทษประตูเด้อพอจันเฮ็ดรถประตูเพสะ
แล้วใช้ขี่ว่ามันสามประตูดู
เพิ่นอยากนอนได้พี่น้องเอ้ยตาเพิ่นเถิบลงเถิบลง อาปาเตอร์คนออกมาอีกลานเอาคนมาเลย
เด้อ
ให้แม่ตู้อ่า
นี่ มันพี่ตู้จัดการตู้บุญในเรื่องนี้
เขาจัดถั่วอยู่บอกเรา จัดถั่วอยู่ในตู้ใช่ดอกยามบัตเตอร์เมื่อยอ่าจัดถั่วอยู่ได้เพิ่นว่า
จัดการแบบนี้
พอจัดถั่วก่อนเด้อจ้ะ จะนำประตูเมื่อบ่มื้อนี้ประตูเมื่อปะไปจักมื้อนี้บ่ ทาง อ่านั่นอยู่พี่น้องทางพ่อน้องเชื่อก็เอารถเพิ่นเมื่อซ่อม ขี่รถพระเฒ่าจุดพี่ เนาะลินเป็นตาพ่อยขี่เด้อพ่อตาดำนี่ จัดถ้วยอยู่เด้อจัดถ้วยอยู่เด้อ
เอิ้นก็ยากจ้ะ
บ่เอิ้นก็ยาดอก <laughs> จัดถ้วยอยู่เด้อบ่เอิ้นก็ยาดอก เอามาใส่ตัวนี้ลูกเอามาใส่ตะกร้าตัวนี้ตัวนั้นมันเต็มแล้วตัวนี้ตัวนี้
อยู่
ตัวนั้นไม่รัดพี่
เอาไปใช้ได้ไม่ได้ไปดูไป
มาใส่ได้ไม่รัดพี่มา
ตัวใดไม่เก่าเลือกไปให้ป้าป้าจะเอาไหม
อ่าคนมาพี่เดี๋ยวป้าเราเลือกก่อนตัวเก่าตัวใหม่เพราะว่ามันมีปนกัน อืมเอามาใส่ตัวนี้ บอกประตูก่อนจัดถ้วยก่อนเด้อสานี่ได้ตัวใหม่ป้าเนี่ยป้ายมันยังอยู่ อู้อันนี้แตกได้ตัวนี้นะเอาไว้สดน้ำห้อนน้ำหมอกกำ
นี่จำยังอยู่เนาะ
<laughs> เสือเพิ่นน่ะใส่เสื้อได้เกิดได้นะ <laughs> เมงกะล่องอยู่
ตอนนี้ใช้ได้อยู่สิ
ตั้งเป็นแต่ช่างไงเลย เนาะเชอ งานการเมื่อวานนี่ก็ตามตามที่เฮาเห็นก็ทั่วพี่ทั่วน้องอยู่พี่น้องเอ้ยแต่แต่ว่าพี่น้องเพิ่นเห็นเม่นมาหลายคนอยู่เนาะว่าของกินนั้นเห็นตามโต๊ะนี่บ่หลายเพิ่นว่า ก็ตามสภาพเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยจักหลายบ่หลายแล้วเพิ่นงัวสามตัวแล้ว <laughs> เพิ่นงัวสามตัวแล้วปกตินี่ อ่าตัวหนึงเนาะเต็มที่ก็สองตัวพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าแต่ว่าทางบ้านเฮานี่ อ่าญาติหลายเนาะก็เลยเว้าหลายแหน่จักหน่อย ยังอะนะ
จบเลย
เจ้ารักจานแล้วเมื่อบ่ จบเลย น้องน้องอันนั้นน้องนี่ รักจานปะเตอร์เมื่อบ่ จ้ายังคือเบะ เป็นยัง
ไปตามหมู่ให้
อ้าไปตามหมู่ให้ดีเท่าหมู่บ่ตามเพิ่น คันหมู่ตามเพิ่นเนี่ยโอ้ย
หาหาว่าเคียงกันแกมาบ่นะ
พอปิวอยู่ดอก เคียงบ่ เคียงแบบใด ฮะเมียลุงเพิ่มหาเคียงมานี่เฮ้ยพี่น้อง
ข่อยก็ยังบ่ได้ไปชงเนี่ยว่าข่อยว่าอยู่หั่นน่ะกระโตกข่อยก็ยังบ่ได้ไปชง
กระตุกกระเตนนี่กับบ่แม่ของเฮาเบิดบ่
ของมีตู้พรมสองไม้แล้วก็ของเฮาบัดนี้ของเราเทิงนั่นแหละ
อืมอันนี้ดอกของเพิ่นสองใบ
ให้ดอกไปคือกันนี่ดอก
เคียงไผใช่นะไปหาลุงจอยลุงจ้อยหาเคียงให้ป้ามุนแน่
บ่อันตู้ตีนมันยาว
แบบได้เคียงแล้วน่ะ
จักเบิ่งดูหั่น
ติมอ้อนอาบน้ำบ่ มาจัด มาจัดจานน้ำพี่เชอร์พี่
อ่าจะมีสวยบ่น่ะ
บ่แล้วเว้าอะไรกับเข้าวัดอีกเด้
แต่เราบางเนยที่เห็นเรา
<laughs> จัดจานปาเตอร์นี่แหละปาเตอร์เราเก็บตัวใหม่ ว้าวนี่ต่อ ว้าวนี่นะ ปึ๊บปึ๊บอืมเก่ง โอ้ไปแล้วพูดทั้งน่ะตบมือละ มาดูไปจักความแท้อันนี้จอจอดตัวได้ใหม่ตัวได้เก่าบอกปาเตอร์เด้อ โอ้โอเค จัดแล้วนะครับเมื่ออาบน้ำเนาะ
โอ้ย
มือนี่กระดองลายได้เนาะ
ที่ลองลายอยู่หาข่อยบ่ได้เห็นเพิ่นฮอด
เบิดบ้านแล้วมือนี่พี่น้องเจ้าไปฮอดบ่ เขาจักว่าเจ้าบ่มีเงินผูกแขนแน่นะ <laughs> ข่อยน่ะมีเฮือนหนึ่งอยู่ข้างเฮือนข่อยเลยติดกันเลย ไปว่าไปกินน้ำซีนมื้ออื่นตอนเช้าไปบ่ ปลามนมีบ่สะมื้ออื่น มีหลายอยู่บ่
บ่
บ่มีด้วยเหรอห่านเขาจักว่าเจ้าบ่มีเงินผูกแขนอันนี้กะ <laughs> เฮ้ยเพิ่นสิจักดอกว่าไผบ่มีคนผูกแขนเพิ่นก็ได้บ่เว้า <laughs> นะเชอ
เพิ่นเบิ่งนะอืมมันบ่มีดอก
เออเพิ่นเบิ่งมันบ่มีดอกบ่ต้องมีดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้บ่ว่า
แม่เนาะเราก็มีดอกทำหมู่เว้าก็ได้ไปมันพอนั่นนี่แหละ
คอยลงลูกคอยลง คันว่าเว้ามันก็ต้องขายข้าวขายน้ำคือเก่าบ่ได้หั่นเนาะ
ย่างมันดีสิย่างมันหาข่าว
<laughs> ย่างมันอีก
เพิ่นก็ได้เว้าดีกว่าเนาะ
เพิ่นก็ได้เว้าดีกว่า
พอได้ลูกเก็บไปเก็บมาอยู่พอได้นี่
เว้าหยอกเด้อพี่น้องเอ้ยบางทีมันไกลเนาะมันไกลเพิ่นก็บ่ได้ฮอดบ่ได้ถึงกันพี่น้องเอ้ย
เฮานี่แหละเนาะเฮาก็
คือเฮานี่แหละ
ฮอดแต่เอื้อยแต่น้องบางที
เฮาก็ฮอด
ป้าเป็นคนจัดลายเป็นคนเทลงบ่
ฮอดญาติ
เอ้ย
เอาเพิ่นเก็บขึ้นเก็บลงอยู่หั่นน่ะ ซอยปาเตอร์ยุ่งเด้
ป้าสิมัดใบนี่ตัวใดมันนั่นน่ะ
ฮึบค่อยๆค่อยๆ
สอบไปไปอย่างนี้นะบัดนี้
เออไปถึงเวลาแล้วนี่ก็เชิงดึกพอแล้ว
แต่สอบไปอย่างดีรองานต่อไป
ไอ้ชีพได้ไปแล้วเนาะคนแรกเนาะคนนั้นเนาะ
เอ้ยครีมเอ้ยคิ
เอ้ยครีมเอ้ยครีม
เออไอ้ครีมมันนะ
มพอแล้ว
ผู้แรกงานน้องเชอผู้แรกน้องเชอ
เลิกคือเชิงอยู่หรอก
ไอ้คีไอ้ไอ้ครีมเนาะแล้วไอ้ซิมเนาะต่อมา
ครีมซิม
พีเตอร์เนาะ
พอแล้ว
เออ
ไอเตอร์ไอต้าไอเชอร์ ไอติม
ไปให้
จักยางไปทางไหน เก็บลงหนูเก็บลงหาปะเตอร์ระมัดไว้
ให้ลูกจะเก็บไปเก็บมายังบ่แล้วเชื่อแล้วนะเอาไปที่ไว้ก่อนหน่อย
ผู้เก็บขึ้นเก็บลงอยู่ <laughs> เพื่อเพิ่นช่วยปะเตอร์ที่หนึ่งนะ
อย่างพี่แล้วล่ะกะ
<laughs> เต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็จัดขึ้นจัดลงจัดไปจัดมาอยู่
เมื่อยเลยนะติ
เมื่อยนะฮะประตูเอิ้นไปกินแบน้ำก็บอกว่าจัดจานอยู่ <laughs>
เอาเด้อป่าไว้อันไว้ใจกันก่อน
เออพอแล้ววันนี้ให้ปะเตอร์เก็บใส่สอบตัวใดเก่าตัวใดใหม่แล้วเลือกเองแล้ว มันมีใหม่มีเก่าเด้ ตัวใดเก่าเขาก็ไว้ใส่ของเขานี่แหละตัวใดใหม่ก็เก็บไว้ถุง นี่แหละอันนี้อันใหม่ได้ดีแน่ พระลูกแรงหลบทางจอยนะ เราจะเหยียบอ๋อเส้นนี้มาแต่เมื่อนั้นพอนี่
ต้มใส่กระดูก
เนาะกระดูกกระเรืออยู่บ่กระดูกเนี่ยเชียว
กระดูกหมูมันรวมแบบอันนี้ลงไปแบบ
เออห่านคือเรือต้มใส่กระดูกว่าปะเตอะ กะปิกะมีบักพริกกะมีน่ะ
จัดการ
เว้ยจัดการ ไปชมมาสิอุ้มท่าชมไปจัดการให้แม่ตัวต้ม
ถ่ายกินไปชื่ออยู่
ว้าวอะไรค่ะแต่พักเขาไม่ได้มีได้เลยเนาะ
น้ำช่วยแน่
พักเบิดใช้หามทั้งไหน
ว่าผู้เดียวก็บ่ได้เด้ นักเลย
สั่นเลยพอลุงจอยแล้วจังมาละ
ทำไม่ได้
หามไว้ให้ครัวผู้ได้ไป
ไปไปไป
ไอ้เดี๋ยวว่าจะแบกทั้งเงือดเหรอวะ
บ่บ่ได้เอาขึ้นดอกไว้ไว้ครัวนี่ก็ได้เนาะ
บ่ไว้ในครัวพี่เดะ ขึ้นสูงโพด
อืมไว้ทั้งเพื่อนมาเล่นหนังยก
ยกขึ้นทางเฮือนป่ะวะคือไว้ข้างล่าง ครัวได้จ้ะว่าเห็ดครัวเหรอคือไว้ทางเฮือนน่ะ
ท่านมีเด้
เออยังไม่ได้ปะตะกี้เพิ่นว่าเออ เอาลงไว้ดุมแล้วสะ ผู้ แล้วแล้วบ่แล้วแล้วบ่ เอ้าเฮ้ยอ้ายเบิ้ลรถเลยสิ
ไปแว่น
สายแว่นเด็กน้อยแว่นเด็กน้อยแว่น มาดินกุ้งไก่ มาเชื่อไปว่าไปดินกุ้งไก่เชื่อ
ตั้งกันเลย
เออสั่นแล้วสั่นก็รถอยู่ดิ
เตี้ยวะ เตี้ย
ในก้นนะในก้นหันก้นไม้ประดุงเมืองในสักก้นไง เชย
แล้วก็สมส่วนแล้วเนาะ สมส่วนแล้ว
เห็นได้ว่าเคียงนะอันนี้บ่โอ้ย
ตีหน่อยนี่แหละ
ตะเคียงไม่ทำทางเดียวหมู่เท่านั้นเนาะ
เคียงขี่ได้นี่แหละติ เอาชอบเคียงแล้วขี่ได้ไล่ก็ยังมุมันนำมาอยู่
มีเดียว
ได้เจ้ายังไปยืมสิเหรอ
ยืมกันทึกทึกพี่น้องเอ้ยหมอแหกเตะกระโปะก็ยืมกัน
มีอยู่ได้มันหวังบ่พอเนาะ
บางทีมันบ่พอเด้เนาะมันใส่หลายอัน
คนต้องใช้
แบบว่าผักชิ้นผักลาบเคยหลายคน
หลายหลายต้องหายืมเอา
ยืมเอา
ชื่อมาเบิดทุกอย่างก็เฮาก็บ่
เอาไว้
โว้เนาะพอแห้งเนี่ย ตายเลยนะเซอ
ชื่อชื่อเอาไว้ละ
เออหลังจากเฮาใช้แล้ว
เดือกระโตกสองใบบ่ยังไม่ได้คืนเพิ่น
ยังกระตุกกับเคียงทุกแป้ง
ห่านเคียงอีก คืนเพิ่นเด้อ นี่เราใกล้กันอยู่พี่น้องระยะกัน โอ้ยช่างก้นคนนี้ เฮ็ดแล้วแล้วไปอาบน้ำเลย
บ่ได้แล้วจ้ะเก็บไปเก็บมาป้าเนี่ยอะไรสอบหนึ่ง
มุมเมา ขโมยขโมยอยู่ผู้เดียวล่ะ ไปใช่ไปอาบน้ำไปบ่ บ่ไปบ่
อ่ะเก็บใส่กระสอบให้มันจะแล้วมาเก็บบอลแล้วมา
อาบน้ำไป เออไปเตอเก็บใส่กระสอบมันมีตัวเก่าเพราะมันเตอน้ำน้ำมันนะ มีตัวเก่าเออคือเดี๋ยวนี้
นี่ เอาน้องนี่เก็บไปนี่เลี้ยนกันเด้อช่อนกันเด้อ เอาตัวตัวน้อยลูกเอาตัวน้อยใส่ตัวน้อยเอา
อืม
เอาตัวน้อยใส่ตัวน้อยเด้อเออ
เก็บได้แล้วไปอาบน้ำเนาะมันในแข้งขาเจ้าน่ะไปดึงขี้ดินมานะมุมมุม
ทอดได้ป่ะ อืมแต่งหุ่น
เก่งแท้สวยปะเตอก็ได้นี่ฮะ
มันจะจะช่วยป้าบ่
คือเก่งแท้นี่
โอ้จ้ะ
เออปะเตอพอเลี้ยงข้าวเลยเด้อมื้อนี้
กินข้าวได้จังเมื่อเด้อถ่ายกินข้าวก่อนจ้ะ
ฝากฝากท้องข้าวแรงนำเด้อจ้ะ
อ้าวอย่างได้กินหุ่นบ่น่ะ
เอาไว้ตัวนั้น
บ่ดูบ่มือพักก่อนพักก่อนป้าสั่นกระเป๋าก่อนบ่แม่นบ่แม่นกระเป๋าใหม่
แน่เพิ่นอยากนอนน่ะน้องดูบ่ได้นอนเว้นแน่มื้อนี้เนาะแต่เก่านอนเว้นฮึบ ยกยก
อ้าวไม่ใช่
อึบ
อึ๊บโอ้โอ้
ฮึบ
ค่อยค่อยค่อยลงลงโอ้เก่งเก่ง
เก่งตบมือโอ
มือ้ เก่งนะ
ขาเพิ่นน่ะนะ
เออเพื่อนเพื่อน มาสิละ
เอออันนั้นน่ะระวังมันแตกเด้อ
มันมันเด็กไอ้ด้วย
กินชาวดิน กินชาวบอกน้องจอยนะ แน่แล้วบ่ แน่แล้วบ่ดูจะอยากอาบน้ำนะ
แน่แล้วสิ
ไปจะไปอาบน้ำเนาะ
โอ้ยขอบใจเด้อื
อ มขอบใจปาเตอร์เด้อที่ให้หลานช่วยยุ่งจ้ะ
ลองพงแล้วพอละ
อันนี้เพิ่นเออปงปงแหละไปยังเนี่ยเพิ่นตีตะปงค่ำนะบ่ดุเนี่ยเพิ่นอยากนอนนะปะ
ข้ามแล้วดิ ข้ามแล้ว โอ้ตายจนเบื่อ
ตาเบื่อ
ขอบใจเด้อที่ช่วยป้าจัดจานเด้อ
ยุ่งขนาด <laughs> อืม
เอาแพงป้าก่อนแพงป้าก่อน มาป้าแพงมาดิ
ขอกินข้าวน้ำเด้อป้าเด้อจ้ะ
โอ้ยลุงจอยหนึ่งข้าวอยู่หันทางนี้ข้าวจะเมื่อเด้อพอดีได้เจ้าอาบน้ำแล้วไปป้ากับเมียนจานแล้ว
โดย โอเคพี่น้องเอ้ยจักคอยกับไปจักกบสิช่วยได้มีแต่สิไปช่วยกันให้คอยไปคืนเพิ่นบ่ซั่น กระตูกกระตินนี่
บ่อย่าหรอก เพิ่นยังบ่มาแต่นะ
ไปยังมาแต่หน้าเออ
ป้านี่
อ้าวอ้าวสาพี่น้องเอ้ย
ไปนะ แกะ
แต่ดำมาซอยยุ่งใช้ลูกไปใช้ไปใช้อาบน้ำก่อนนั่นสิแดนไปดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้อาบน้ำซ้ำแล้ว อ้าวอ้าวซะ มีแต่ลาพี่ลาน้องเท่านี้ก่อนเด้อซะเด้อน้องบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสาวตาดำจับจานน้ำปลาเตอร์เพิ่น
หลังจากแล้วงาน
เนาะ หลังจากแล้วเวียกแล้วงาน
โอ้ย
พุ่นแหละ
เก็บเมียนถอนไว้
อีกอยู่กันอีกอัน สองมื้อพี่น้องกับปาเตอร์ก็สิให้ห้องท้องแตก
เงียบเหงาอีกแล้วดิ
เหงาเงียบเหงา เพราะว่าเอ่อทางบ่าวลาวสาวไทยแล้วก็น้องสาวน้องเคยเพิ่นก็สิเดินทางเข้ากรุงเทพพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะ
ไปเนาะ กำลังม่วนเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็ลาเวียกลางานมาคือกันทางน้องนางเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ไปเดินงานต่อเดินหน้าต่อทางเฮากะ คือเก่าใช้ชีวิตคือเก่าปาเตอร์ก็เงาเงาเงียบคือชั่วมื้อนี่ก็สิวุ่นวายในจักหน่อยพี่น้องเอ้ยมาเฮือนใหญ่นี่เนาะม่วนซื่นกัน แต่ว่า
อย่ามันแต่มันก็ม่วนมีความสุขอีกอย่างหนึ่งเลย
พอมาตัดภาพมาอีกสองมื้อโดย พอเหงาอยู่ดอกว่าเตอะ
เงียบๆแล้วก่อน
จักไปใส่ละ
จักหน่อย
น้องเชยระวังรถด้วยลูกเด้อ เอาจ้าพี่น้องเอ้ยพาน้องตาดำเพิ่นไปหามน้ำก่อนเด้อป้าลุงเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
พบปอกันคลิปหน้าฝากพี่น้องคือเก่าเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ่สุขสุขคน
อ
ไปเด้อไปเด้อ